มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วย เนื่องจากจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ด้านตะวันออกและอ่าวไทยค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันตกของประเทศไทย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรง แมตโม บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ จะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน ลงสู่อ่าวตังเกียและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ จังหวัดนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และจังหวัดตรังค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ